สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปที่ทำเกี่ยวกับ การ ติดตั้งกระชังบกนะคะ อันนี้เราได้สั่งกระชังบกมาจาก Lazada นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำการ ติดตั้งกระชังบกนะคะ เริ่มจากการ ปรับพื้นดินให้เสมอกันก่อนนะคะ เพราะว่าตอนแรกนะคะ พื้นดินเรามันจะเป็นหญ้า แล้วก็มี ไอ้ต้นไม้แข็งๆนะคะ เราก็ต้องปรับพื้นดินให้เสมอกันก่อนเพื่อไม่ให้กระชังของเราขาดนะคะ แล้วทีนี้เราจะยึดด้านข้างด้วยไม้ไผ่นะคะ กระชังที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็นกระชังบก รุ่นขนาดสองคูณสี่นะคะ ที่เราสั่งมาจาก Lazada นะคะ ในราคา ไอ ในราคากระชังละ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ วันนี้เราก็จะลอง ปูดูนะคะ แล้วก็ยึดด้านล่าง
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาทำ ทำการติดตั้งกระชังบก ขนาด สองคูณสี่นะครับ เราก็วัด ตามขนาดเลย แล้วก็ฝังเสา เราก็ตัดคานไว้ นะครับทำคานบนคานล่างนะครับ เพื่อที่เขาจะได้แข็งแรง เราก็ทำการมัด ล็อก ตรงผ้าใบ ให้มันผ้ายาง ล็อกผ้ายางไว้ไม่ให้ผ้ายางมันล้ม
อืม อืม
ตัดเชือกหน่อยครับ
เชือกหน่อย
ขอตัดเชือกหน่อยฮะ
ต้องตัดด้วยเหรอ มัดให้สุดชายไปเลย
ว้ายมันก็แค่นี้เลย
อืม ให้เห็นไหมที่พ่อมา ให้มันสุดชาย นี่นะคะ ตั้งเสา หัวท้ายแล้วก็กลาง แล้วก็ใช้เชือก มัดนะคะ ของหนูสูงไปลูกเอาลงอีกหน่อย สูง เออ ให้มันเสมอกัน เพื่อยึดขอบด้านล่างนะคะ หลังจากติดตั้ง เสานะคะ ใส่ไปสามเสาก็ใส่คานด้านล่างแล้วก็ด้านบนเพื่อเอาไว้คุมแสลมนะคะ ตามความยาวนะคะ
โอ้ยาว
แล้วทีนี้ก็ ความกว้าง ก็ผูก ติดแบบนี้นะคะ เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้ว นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ มัดสี่ด้านครบทั้งสี่ด้านนะคะถ่ายให้ดูชัดๆนี่วิธีการทำง่ายๆนะคะ บ่อนี้เราจะใช้เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะคะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็ เตรียมไว้แล้ว ตอนนี้ก็เอาเปิดน้ำใส่แล้วก็ทยอยเอาพืชน้ำลง พักน้ำไว้สักสองสามวันแล้วค่อยเอาหอยมาปล่อย บ่อนี้นะคะ ต้นทุนก็จะใช้อยู่ ค่ากระชังบกนะคะ ซื้อมาห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ขนาดสองคูณสี่ แล้วก็ใช้ไม้ไผ่นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่มีไม้ไผ่ก็อาจจะเป็นไม้ยูคา หรือว่าใช้เป็นโครงท่อ พี วี ซี ก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราใช้เป็นไม้ไผ่ นี่ใส่นะคะ ถ่ายลงให้เห็นข้างล่างชัดๆหน่อย เราก็จะเอา ผักตบนะคะ แล้วก็ ดอกกุหลาบนะคะ แล้วก็แหนแดงมาปล่อยนะคะ แล้วก็พักน้ำทิ้งไว้ก่อน
น้ำต้องใส่ประมาณไหนครับ
อันนี้จะเป็นกระชังขนาด ประมาณสามสิบเซนนะคะ ขอบผ้าใบสีดำเขาจะสามสิบเซน ก็ไม่ต้องใส่น้ำเยอะมาก เพราะว่าหอยเขาไม่ได้ต้องการน้ำเยอะ สำหรับวันนี้ก็การติดตั้งกระชังก็จะมีประมาณนี้นะคะ อันนี้ได้แล้วหนึ่งกระชัง สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้